ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่จัดพิธีฉลองพระเปรียญธรรมเก้าประโยคสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ปีที่ สี่สิบเอ็ด บริษัทปาธัชจำกัดจัดพิธีตัดปอยผมและตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อส่งพนักงานเข้าบวชในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยโดยไม่คิดเป็นวันลาตลอดระยะเวลา สาม เดือน ตัวแทนนิติการและทนายของวัดพระธรรมกายร่วมประชุมกับ Facebook สำนักงานสิงคโปร์เพื่อทำความร่วมมือด้านการเผยแผ่ธรรมะผ่าน Facebook ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ วัดพระธรรมกายบูโรประเทศสวีเดนจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรณเมืองเมอร์เกนดอน ด้านวัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญวันอาทิตย์และจัด Meditation Workshop ติดตามได้ในข่าว ดี เอ็ม ซี News
ทางด้านของบริษัทปาธัชจำกัดก็ได้จัดพิธีตัดปอยผมและตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อส่งพนักงานเข้าบวชในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยโดยไม่คิดเป็นวันลาตลอดระยะเวลา สาม เดือนครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาบริษัทปาธัชจำกัดโดยการนำของคุณพ่อประกอบกัลยาณมิตรกัญญาใต้ธงชัยกัลยาณมิตรธนศักดิ์กัลยาณมิตรปารุตกัลยาณมิตรกิติทัศน์สุรประเสริฐและผู้บริหารได้จัดพิธีตัดปอยผมแก่พนักงาน ห้า ท่านที่สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยครั้งที่ สิบ พร้อมทั้งจัดพิธีตักบาตรสหวาระเดือนเกิดพนักงานประจำเดือนมิถุนายนจำนวน สิบเอ็ด รูปณห้องประชุมบริษัทซึ่งก่อนที่จะประกอบพิธีตัดปอยผมพระอาจารย์ได้เทศนาเรื่องพระคุณของพ่อแม่และอานิสงส์ของการบวชพระ โดยนำสื่อการเทศสอนมาเปิดฉายให้ผู้มาร่วมงานได้ชมสร้างความปลื้มปิติให้กับทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ด้านกัลยาณมิตรปารุตสุรประเสริฐผู้บริหารบริษัทปาธัชจำกัดกล่าวว่า ก่อนหน้านี้กัลยาณมิตรกัญญาใต้ธงชัยเพิ่งเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลและอยู่ในช่วงพักฟื้นจึงต้องการบุญพิเศษช่วยให้มีกำลังใจและหายป่วยเร็วขึ้นเมื่อได้ทราบว่าจะมีโครงการบวชพระจึงตั้งใจชวนพนักงานในบริษัทที่เป็นชายแมนๆสมัครบวชอย่างน้อยเจ็ดรูปใครสนใจจะให้การสนับสนุนเต็มที่จ่ายสวัสดิการและเงินเดือนตามปกติไม่คิดเป็นวันลาตลอดจนดูแลครอบครัวอย่างดีตลอดสามเดือนที่มาเข้าร่วมโครงการ
คนไหนอยากบวชนะครับแล้วก็สนับสนุนเต็มที่ก็ยังจ่ายเงินเดือนเขาเหมือนเดิมนะครับเพื่อเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องว่าเออต้องกังวลว่าจะมีภาระที่ต้องดูแลพยายามจะปลดด้านเรื่องนี้ออกไปให้ให้เขาสามารถบวชแล้วก็สามารถอยู่นิ่งๆแล้วแบบว่าไม่ต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านนะครับผมเราก็เลยสนับสนุนบอกว่าเออเราก็คือว่าให้เงินเดือนเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดสวัสดิการทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมในระหว่างการบวชครับ ก็ตัวผมเองก็เคยบวชเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าโครงการของวัดธรรมกายที่จัดเนี่ยธรรมทายาทเนี่ยเป็นโครงการที่ดีมากก็คือจะฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเป็นคนที่นิ่งขึ้นในเวลาที่เจอสถานการณ์ต่างๆที่เป็นอุปสรรคต่อชีวิตผมก็อยากจะสนับสนุนให้แต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสก็ลองบวชดูเพราะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีจริงๆครับผม